ก็ได้สี่ห้าหมื่นนะครับสี่ห้าหมื่นแต่ไม่มีฝาบ้านนี่ดิ นะครับเห็นไหมนะครับ เอฟ ซี ไปสงสารตรงไหนนะครับเนาะนะครับสงสารคนที่ไม่มีฝาบ้านนะครับ เออนี่ก็มันก็แปลกดีนะ มันก็แปลกดีนะครับเดี๋ยวสงสารจนในจำเลยร่ำจำเลยรวยอ่ะรวยแล้วนะครับนะมันก็มาอ้อน เอฟ ซี ต่อไป นะครับใครที่ยอมมันนะครับเออมันก็จะพูดดีนะครับถ้าใครที่ไม่ยอมมันอย่างพระอาจารย์มั่ง นะครับเอออย่างลุงมงคลมั่งนะครับลุงมงคลก็ไม่ยอมมันนะ นะครับไม่ยอมหรอกนะครับเออนะครับกูเข้ามาเพื่ออะไรนะครับเพื่ออ่านะครับเป็นเป็นอ่าด่านหน้านะครับคือนะครับไปไปด่าคนอื่นแทนมึงอ่ะ นะครับเมื่อก่อนนี่ก็มีแต่คนด่าคนอื่นแทนจำเลยอ่ะ นะครับนะ นะครับมีคนอื่นด่าแทนจำเลยแล้วตอนนี้นะครับเห็นไหมไม่มีคนด่าแทนนั่นไง นะครับไม่มีคนด่าแทนจำเลยมันก็ออกมาด่านะครับด่าเขานะครับนี่หรือคือสันดานมันนะครับเอาแล้วมีคนอื่นละกันอย่างสุเทพอย่างไอ้คนเลี้ยงหมาอย่างไอ้ป่วยอ่ะนะครับมันไม่ถูกใจมันนะครับคำด่าของไอ้พวกนี้มันไม่ถูกใจ นะครับ อย่างเขาด่าไม่ตรงจุดนะครับไอ้คนเลี้ยงหมาก็ด่าไม่ตรงจุดจำเลยไม่ถูกใจ นะครับอย่างสุเทพ นะครับนะนะครับอย่างสุเทพก็ด่าคนอื่นก็ไม่ถูกใจอีก นะครับจำเลยมันต้องออกมาฟาดเองอ่ะ นะครับเออนะครับสรุปแล้วนะครับตอนนี้นะจำเลยนะครับต้องด่านำก่อนนะแล้วไอ้พวกนี้ถึงจะด่าตาม นะครับเออนะครับมันติดคุกแน่นะครับมันบักภาคนะครับนะคุณจีดาภารวมพลคนเกียรติลงสวัสดีค่ะนะครับคุณวาสนา นั่นแหละนะครับทุกวันนี้นะสองสังเกตนะถ้าไอ้จำเลยนะครับมันออกมาด่าปุ๊บนะครับสุเทพกับคนเลี้ยงหมาเนี่ยนะไอ้หมาเลี้ยงคนเนี่ยมันก็จะเอาคำสองคำนี่แหละนะครับคำของจำเลยไปด่าต่อ เห็นไหมล่ะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะมันจึงไม่ปลื้มนะครับไม่ปลื้มวงแหวนรอบนอกของมันเหมือนแต่ก่อนแล้ว นะครับแต่ก่อนมันไม่เคยออกมาด่าเลยนะนะครับ เอฟ ซี มันชอบมากลุงป้าไม่เคยด่าใครนะนะครับเนี่ยเห็นไหมล่ะและตอนนี้นะเห็นไหมพอมันได้ออกมาด่าทีแม่งเล่นพระเลย นะครับพระส้นตีนอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม นะครับเออนะครับ เอฟ ซี บางคนก็นะครับทนฟังไม่ได้ไม่เอาแล้ว นะครับอันนี้มันเกินไปนะครับไปด่าว่าพระสงฆ์องค์เจ้า นะครับนะแล้วก็บางคนก็นะครับมีลูกมีหลานเป็นพระ นะครับอ้าวนะครับนะนะครับลูกหลานเป็นพระเขาก็ไม่พอใจด้วยนะเขาเขาจึงเลิกติดตามจำเลยเยอะนะ นะครับบางคนก็มีญาติเป็นพระ นะครับเอาไปด่าพระยังไงพระส้นตีน นะครับนะไอ้นี่มันผิดนะครับก็เหลือแต่คนที่ว่าไม่มีอะไรอ่ะ นะครับเหลือแต่คนที่ไม่มีอะไรเดี๋ยวนี้มันประกาศว่าเลิกด่าพระ นะครับแต่มันก็ด่าไปแล้วไงนะครับสันดานเดิมมันโอ้อาหารกิมีนะครับหนูชีวิตในลุงมงคลไง นะครับสามสิบห้าบาทนะครับนะครับลุงมงคลอาหารกิมีอดข้าวสักมื้อคงไม่เป็นไรค่ะนะครับขอบคุณมากนะครับโอ้นะครับนะนะครับอาหารกิมีนะครับยอมอดข้าวนะคะนะครับขอบคุณมากนะครับว่าอ่า นะนะครับหอยสดยอมอดไอติมเลยนะไอติมถ้วยสิบห้าบาทเดินวนสามรอบสี่รอบนะไม่ซื้อนะครับนะเออนะครับมาซื้อสติกเกอร์ นะเมื่อก่อนหนูว่าได้เป็นเดือนนะครับที่ไหนได้นะครับว่า เงินเดือนหมดตูแล้วลุงมงคลนะครับ เออนะครับที่ไหนได้นะครับเอาแวบเดียวลุงมงคลไม่มีแล้วนะครับนะอุ้ยตายหาสี่สิบบาทนะครับนะโอ้ยนะครับเมื่อวานนะไปตลาดนัดจะซื้อไอติมสักถ้วยหนึ่งนะครับสิบห้าบาท นะครับหนูอุตส่าห์ไม่ซื้อนะครับมากินน้ำเย็นที่บ้านแล้วก็น้ำแข็งที่บ้าน นะครับโน้นะครับวันนี้เก็บเงินได้สี่สิบบาทหมดเกลี้ยงเลยนะครับนะว่า นะครับ เออแม่วิไลนะคุณอากิมีสวัสดีจ้านะครับนะโอ้นะครับตัวหนังสือแม่วิไลเนี่ยมัน นะครับมันโทรศัพท์ยี่ห้ออะไรมันสามารถทำตัวหนังสือสีเขียวได้ นะครับน่านะครับนะครับคนอื่นๆไม่มีเลยนะนะครับไม่มีนะครับมีแต่สีขาวนะครับอืมนะครับของแม่วิไลนี่ก็สีเขียว โอ้นะครับนะ ลักกี้ลักกี้สบายดีค่ะนะนี่แหละนะครับมันเหมือนที่เราก็ลุงมงคลพูดมานะครับคนพวกนี้นะนะครับ เอ่อเขาเรียกว่ายอมนะครับจำเลยนะครับจนสิ้นเนื้อประดาตัวไม่เชื่อคอยดู นะครับยอมจำเลยจนสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับ